สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มมะม่วงหาว
พวกหนูง่วง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมาเหล็มัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิษฐาพรหมเทพ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Natasia Alax ค่ะ คะทำไมคำว่าสละทำไมจึงต่างไปจากคนอื่นคะ
คำว่าสละที่มีความแตกต่าง มันก็เลยเป็นแบรนด์ที่มีความเฉพาะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ เพราะว่าถ้าสอเสือลอลิงสละนั่นคือสละชีพเพื่อชาติสละไม่เอาแล้ว แต่นี้สอเสือสละลอลิงสละคือสละที่เป็นผลไม้สละที่มีความต้องการ
สวนสละอึงถันผลไม้ขึ้นชื่อของชุมชนบ้านหลักสิบอำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตร จากการที่เราได้สอบถามและสำรวจ สวนสละมีประโยชน์ทุกอย่างค่ะ คุณลุงเลยคิดนำมาแปรรูปเพื่อยกคุณค่าผลไม้เกษตร ให้เป็นธุรกิจ และเป็นแหล่งสร้างรายได้ยั่งยืนค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนลุงถันค่ะตั้งแต่เริ่มแรกมีความเป็นมาอย่างไรคะ
ครับเริ่มแรกก็สวนสละ เนื่องจากภาวะพืชตกต่ำก็เลยมาปลูกสละเพราะสละให้ผลผลิตทั้งปี all season สละยิ่งโตยิ่งเอ็นยิ่งเตี้ยยิ่งนอนไม่สูง สละสามารถกำหนดราคาเองได้ สละสามารถแปรรูปได้หลากหลาย สละมีคุณค่าทางโภชนาการทางอาหาร
สละผลไม้มากประโยชน์ ลดอาการกรดไหลย้อนแสบร้อนกลางอก 2. อัดแน่นด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ 3. มีสารเพคตินสูง ช่วยบำรุงสมอง 4. รักษาอาการท้องเสีย 5. สารเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตา การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในเรื่องของการแปรรูปสละได้ทำน้ำสละแบบผงพร้อมชงดื่ม ปัญหาก็คือกลุ่มลูกค้าเพราะสละสำหรับบางคนนั้นปอกยาก เราเลยใช้ความแตกต่าง เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ เลยเอาสละดัดแปลงมาแปรรูป เป็นสละแบบผงพร้อมชงดื่มแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ ไม่ได้ขายแค่สละเพียงเท่านั้นค่ะ ซึ่งเรานำสละนั้นไปแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สละค่ะ ได้แก่ แชมพู สบู่ ไวน์ผงสละ และผงน้ำดื่มสละค่ะ
ที่เข้ามาที่นี่นะคะ จะได้ความรู้สามวิชาค่ะหนึ่งก็คือการเกษตรนั่นเองค่ะ ทุกคนที่เข้ามาที่นี่นะคะ จะได้เดินชมการผสมพันธุ์ตามเกสรสละค่ะ แล้วก็เมื่อสุกนะคะก็ได้เก็บฟรีค่ะ
สองนะคะ เกิดเป็นการท่องเที่ยวค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนสละลุงถันนะคะ ก็จะซื้อสินค้าติดไม้ติดมือกลับไปทุกคนค่ะ 3. เกิดเป็นวิชาการตลาด ทุกอย่างเป็นการวางแผนและโปรโมทสินค้าไปในตัว
แรงงานทางเกษตร คนทำน้อยค่ะ ส่วนมากคนที่ทำก็จะเป็นคนในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ เราอยากให้เขามีรายได้ที่มั่นคงและเป็นอาชีพหลักของเขาได้ เราอยู่ได้เขาก็อยู่ได้ค่ะ
ก็จะเป็น2กลุ่มหลักๆค่ะ ได้แก่กลุ่ม 20-50 ปีนะคะ ก็จะซื้อสินค้าพวกผงชาสละสด หรือว่าแชมพูสละค่ะ กลุ่มที่2นะคะก็จะได้แก่กลุ่ม 30-50 ปีค่ะ ในวัยทำงานนะคะ ก็จะซื้อเป็นพวกไวน์สลัดค่ะ
พวกเราได้นำสละในสวนของลุงถันมาต่อยอดเป็นไอเดียวิตามินสละค่ะ และพวกเราได้นำสละของลุงถันมาต่อยอดเป็นสละวิตามิน และพวกเราได้เลือกสละเนินวง เพราะมีรสชาติหวานอ่อนๆและเปรี้ยวนำ และเหมาะกับผู้สูงอายุ ทานได้ทุกเพศทุกวัย มีประโยชน์มากมายและครบถ้วน
ผลิตภัณฑ์ข้างต้นนี้ พวกเราได้ต่อยอดจากของเดิมที่มีอยู่ในสวนแล้ว และพามาเพิ่มมูลค่าให้แก่ชุมชนให้มีรายได้ที่มากขึ้น ให้ธุรกิจเกษตรอยู่กับพวกเราอย่างยั่งยืน พร้อมกับรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะทุกส่วนของสละสามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายค่ะ
สิ่งเล็กๆเป็นธุรกิจมองชีวิตให้มีคุณค่ามองเวลาเป็นคู่แข่งขันนะครับ
เย้